ค่ะ
สวัสดีค่ะเออวันนี้ อันนี้กีตาร์จะพาไปเที่ยวไหน
เราไปเที่ยว
นี่มาดูอะไรเนี่ย ดูแมงดาใช่ไหม อ่าแต่ไม่เปิดฝาวันนั้นนะดูใกล้ๆ
นี่ค่ะ แมงดา
แมงดา
เป็นแมงดาเขา
แมงดาภูเขา
แมงดาภูเขา
มีหกตัวเหรอวันนี้
มีหกตัวค่ะ
วันนี้หกตัวนะ ได้ได้ เปิดแป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวนะ
มันจะออกค่ะมันจะออก
<laughs> จะออกกัน เออ ได้ภูเขาไปแล้วครับอ่ะปิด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  อันนี้ ทำอะไรกันในดูสองคนนี้ ว่าได้เยอะเลยอ่ะ
มะนาวน้ำกันน้ำมะนาว
โอ้ ที่จริงที่จริงหนูคันขวดป๊าป๊าแต่ป๊าป๊าเขาเขามาทำ
เออ อ้าวจริงเหรอเอาแล้วแย่งชิ้นลูกละเอาเอาเอาไปเก็บก่อน เอาตั้งไว้ข้างๆ
อันนี้ยกอ่ะเดี๋ยวพี่จะไป
ว่ามีหลายลูกเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ จะทำต่อไหมคะ
อ่ะพี่ต้า
แล้วตอนแรกตอนแรกหนูทำเหรออ่ะ
จะได้กีตาร์ทำ
อ่าไม่ทำบีบ โอ้โหเก่งมากเลยกีตาร์ ลูกใหญ่มากเลยเนาะ
น้ำเยอะ
ลูก ลูกใหญ่มากเลย
บีบ
บีบให้มันสุดๆนะลูก
อืม
แกต้องเอาไปน็อกน้ำเย็นไว้ก่อนถึงจะย่างได้
ต้องกระจับขยับเงี้ยเข้าไป
ใช่พริกเดี๋ยวเอาออกนอกเอาออกจากหม้อนึ่ง ดูมึงอยู่กับแม่มึงไงเอาพริกได้แล้วไง พริกไปแล้ว
เออมีเก็บไปนะไปไปต่อ
ต้องยกออกมาลูกไม่งั้นน้ำมัน
ไปต่อไปต่อ
ตกลงมาแล้วมันโดนขาทำไง
ไอ้ดูได้ดูเขย่าสิเขย่าสิ
เนี่ยมันต้องเขย่าอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเขย่าอยู่ในหม้อนึ่งเดี๋ยวมันนึ่งก็
น้ำร้อนกระเด็น
น้ำหกลงมาใส่ไม่ใช่
อันนี้กับข้าวเนาะ
ทำอะไรกันไม่มีความใจ
กับข้าว ตัวเล็กมาเร็ว วันนี้มีกิจกรรมหลายอย่างตัวเล็กมา ไอ้คนพี่ไปไหนละ
ไม่รู้มัน
คนพี่ไปไหนละ
อันนี้กิจกรรมหน่อไม้อะ
อ๋อมันมีหน่อไม้หน่อไม้
หน่อไม้จากสวนค่ะ จับอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหน่อนี้
นะคะ
มันมีขนไหมลูก
สวย ไม่มีหน่อไม้ค่ะ โอ้ยยกไม่ขึ้น
อ่า
หน่อใหญ่
เอาเอาลูกเล็กเอาลูกเล็กสิ เอาหน่อเล็กสิ
หน่อไม้ค่ะ
ต่อมา
โอ้โหได้ดูดิ
จากสวนค่ะ ขุดมาจาก
จากสวนค่ะจากสวน
จากไร่สวนค่ะ
เออหน่อไม้จากสวน
จากสวนไร่จากสวนค่ะ
เก็บหน่อไม้เก็บพริกค่ะวันนี้
อืม
เก็บดอกไม้เก็บพริกนะคะ
เก็บหน่อไม้
เดี๋ยวมาแกงเปิดค่ะ
ทำมาแกงเป็ด
เอาจริงป่ะมันนี่จะแกงเลยเปล่าเหรอ
จะแกงเปิด
แกงวันนี้เลย
ยังมีเห็ด
ต้องมาเก็บไปย่างนางไหมอย่างเงี้ย
เก็บสิ
เนาะ
เก็บอย่าไปได้นางหรือว่า ว่าว่าเขามีเห็ดแล้วเขาจะให้แกงให้เขา
อยากกินแกงเปิด
เนี่ยได้ต้มแล้วก็แกง ต้มน้ำใส่ยะนางไว้กินน้ำพริกมันก็ได้
ตัวเล็กมานี่มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ มึงจะทำอะไร ไข่เจียว
ที่นั่นนะเนี่ย
มดมดแดงค่ะ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
อือหือ อันนี้เขาเรียกไผ่อะไรยายเพน
ไผ่หวานไผ่พันธุ์เกษตร
ไผ่หวาน อือหือ
มันมีออกมีผลก็ออกทั้งปีอ่ะ
ตอนนี้เคยกินเหมือนเหมือนเคยกินดิบด้วยนะมันไผ่อะไรเนี่ย
เอ้ยนั่นไผ่หวานคนละอย่างกันนี่นี่ไผ่เขาเรียกไผ่เกษตร
เออมีกล้วยด้วยมีกล้วยด้วย
เก็บมันนี่เก็บของสวน วันนี้เก็บของสวนค่ะมีกล้วยมีหน่อไม้
ไป พาไปเดิน ไปเดินชมต้นไม้ดอกไม้กัน คนพี่ไม่มาไม่จ่ายค่าแรงด้วยวันนี้
เออ
อันนี้เอาค่าแรงมาให้เอาจ่ายค่าแรงก่อนวันนี้ จ่ายค่าแรงจ่ายค่าแรง
จากการเรียน
ขอบคุณค่ะ
เออเนี่ยเอาให้ย่าดู แล้วไอ้คนพี่มา
ยาย ยายจ๋า
โอ้ ค่ะใส่กระเป๋าไว้ค่ะไว้ใส่หยอดกระปุกค่ะ
ไม่ใช่เอาคุยออมสิน
แต่บอกพี่ที่แตมจะอยากรับค่าแรงก็ออกมาทำงานเลย
อะไรเร็วมารับค่าแรงเร็ว ค่าแรงนางแบบเร็ว เสียงไก่ขันตั้งแต่ เช้าเลย แต่ชิงช้าอะไรเดินไปหาชิงช้า เดินมาทางนี้สิลูกใส่รองเท้ามา
หนูเดินไปสิไปแล้ว
เดินมาทางนี้
ไปข้างล่างไปแล้ว
เก็บดอกแครไปเลยเมื่อเช้านี่ เก็บดอกแครไปหรือเปล่าเมื่อเช้า ทำไมดอกแครมันเหลือน้อย มาทางนี้วิ่งมาวิ่งมา มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ เอามาเลยเลย เอาตังค์ใส่ในกระเป๋าไว้ยัง อ่าเอาที่ดอกไม้ เดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บเพิ่มทางนั้น เก็บเพิ่มเก็บเพิ่ม เก็บเพิ่มอีกเออเก็บอีกดอกนึง เก็บอีกดอกนึง มีมดเหรอ มาเดินมา เดินไปทางนั้นเดินไปทางนั้น เดินไปดูดอกสเลเตยวัน เดินไปทางนี้
หนูจะดอกกุหลาบด้วยค่ะ
อ่ะเดินไปทางนี้
ดอกกุหลาบ
อ่ากุหลาบอ่ากุหลาบ ดอกนี้ดอกนี้สวยเดินไปทางนี้ดอกนี้สวย ดอกนี้สวยเดี๋ยวปุ๋ยอันนี้ให้ เอาช่อนี้ให้แล้วกัน อันเหน็บหูกลิ่นหอม แต่งอันนี้ให้สวยๆเดี๋ยวเอานี้เอาก่อน
ขอบคุณค่ะ
เอาข้างหนึ่งสวยๆพอ อืมกลิ่นหอมนี่
หอม
ให้ดูสิ สวยเลยสวยเลย เสียงไก่มันขันกระตักกระตัก
<laughs>
ให้พี่แต้ม
พี่แต่เขาไปแล้วค่ะ
แต่เขาขี้อายเหรอ
พี่แต่เขาไม่เอาค่ะพี่แต่เขาไม่เอาด้วย
เขาขี้อายเหรอ
ค่ะ ดูดอกตรงนั้นสิคะเขาเรียกว่าดอกแตงฟ้าค่ะ
เอาแต่ฟ้ามาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้
<laughs>
ไหนไหนแต่นางฟ้า
แต่นางฟ้าอยู่ตรงนู้นค่ะ
ชี้ อะไรไปดูใกล้ๆสิ นี่แต่นางฟ้าเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม แล้ววิวนี้สวย แต่นางฟ้า
หนูชอบแต่นางฟ้าค่ะ
ดอกไม้สีนี่เยอะมากเลย ข้างหลังเป็นภูเขาเนาะ
ใช่ค่ะ ตอนเช้าอ่ะหนู
อุ้ยยืนอยู่ตรงนี้ โอ้ยืนยืนเข้าไปตรงนั้นโอ้สีสวย โอ้สวยมากเลยตรงนี้นะ เด็กน้อยกับดอกไม้สี
ขาวชมพูแล้วก็ส้มค่ะ
มามามาดูมุมนี้สวยไหม ยืนมุมนี้สวยไหม อันนี้ยืนอยู่ตรงนั้นอ่า นี่ดูสิกล้อง กล้องเอียงเพราะว่าถนนเอออย่างนี้สวยภาพนี้สวย
ตอนเช้าหนูเห็นไฟตรงภูเขา เขาเปิดสวยมากพี่แต่เขาก็แอบถ่ายเลยค่ะ
อ่ะ แล้วเดินไปสวนทางนี้กัน
ดูสวนใหม่ของย่าวันกันค่ะ
อ่ะนี่เดินไปก่อนเดินนำไปก่อน ไปดู ต้นอะไรนะ
ประเดี๋ยว
มาขวาขวามือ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 
อันนี้มันก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ
แล้วก็ซ้าย เดินมาซ้าย
ตรงนั้นสวยมากเลยนะคะต้นมะเดื่อ
อะไรไปดูมะเดื่อกัน
คือแบบ ตรงนั้นสวยมากเลยค่ะหนูอยากให้เข้าไปค่ะ
อยากไปดูสวนมะเดื่อเหรอ
ใช่ค่ะสวยมากเลยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ คุณพ่อขาเขาก็จะเป็นอย่างนี้
อ่ะมาเข้าไปข้างในไปดูมีลูกให้เก็บไหมให้ดูไหม
มีนะคะ
อ่ะ โอเค
นี่ค่ะภายภายในสวน
ภายในสวนมะเดื่อใช่ไหม
ใช่ค่ะสวนมะเดื่อ
สวนมะเดื่อของป้าวัน
จำหนูจำได้อยู่นะคะมีลูกใหญ่ด้วยค่ะ
นั่นไงลูกใหญ่ลูกใหญ่ เดินไปใกล้ๆลูกใหญ่ทางนู้น เออไหนดูหันหน้ามา
มะเดื่อน่ากินมากเลยค่ะ
หันหน้ามาหันหน้ามา มะเดื่อสวย ลูกนั้นก็ได้ลูกนั้นด้วย
<laughs>
อ่า yes สวยงามสวยงาม
มีลูกดีด้วยนะคะอยู่ใต้นี้ค่ะ
ไหนมองเห็นไหม
เห็นค่ะ
โอเค
โอเค
ไปทางนู้นเป็นลูกสีเหลืองไปดูลูกสีเหลือง
ลูกสีเหลือง
นี่ไงลูกสีเหลือง
ลูกสีเหลือง อันนี้เป็นลูกสีส้มนะคะเนี่ย
ลูกสีส้มด้วย อือหือ ลูกสีเหลืองคนนั้น อิสราเอลไหมไอ้นั่น
เอออันนี้
ไว้อิสราเอล <coughs> ใช่ไหม
น่าจะ
<coughs> ใช่ไว้อิสราเอลไหม อ๋อมันแตกแล้ว
แตกแล้ว
แตกแล้วเก็บไปเลย แตกแล้วเก็บไปเลยอ่ะไหนเอามาดูใกล้ๆ
แตกแล้วข้างในดูน่ากินมากเลยค่ะ
ดูใกล้ๆ ใช่ถือถือ แตกแล้วถือไปเดี๋ยวเข้าไปให้ยา มีแตกอีกไหม
เดี๋ยวหนูไปดูก่อนนะคะ
ถ้าแตกก็เก็บไปเลย อันนี้ก็แตกแล้ว แตกแล้วเก็บเลย
ปูคะอันนี้แตกไหมคะ ใต้ล่างนี้อะค่ะ
เอามา มาเก็บเลยลูกเอามาทางนี้มา
นี่ค่ะลูก
พอไหนดูแตกไหมอ่ะถ้าแตกไหนดูสิ เออมา เป็นยาง มันมียางด้วยลูก
ต่อค่ะ
มันมียางด้วย
แล้วทำไมพันธุ์นี้มันไม่มียางล่ะคะ
นี่ ให้ถือให้มันมียาง
ไปไปสารเน่ค่ะ
ไปเดินขึ้นบ้านเรา
มีใบตรงนู้นด้วยค่ะ
สาระแหน่ไปใกล้ๆ สาระแหน่ไปทำกับข้าวเนาะ
อยากเอาไปทำเช่นลาบอะค่ะ ที่นี่ก็สวยนะคะมีต้นบอนด้วยค่ะ
นี่ดูดอกไม้สวยๆนี่ เราไปดูใกล้ๆสิ ดอกอะไรสวยๆมั่งนี่
โอ้มีดอกอะไรอ่ะ
อืม
ดอกที่สวยมากเลยค่ะ
ดอกชวนชมนี่ดูข้างล่างข้างล่างนู่น อืมก็สวยเนาะ
ค่ะ
มะขามเทศ
เขา
กระเจี๊ยบ
ย่าวันเขาตัดตกแต่งได้สวยมากเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีสตรอเบอรี่กระถางต้นไม้ด้วยค่ะ
ในสตรอเบอรี่อยู่ไหน
สตรอเบอรี่กระถางต้นไม้
กระถางต้นไม้สตรอเบอรี่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเดินกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอาอันนี้เอาวางไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ
เอาวางไว้ก่อนไหม ดอกไม้วางไว้ก่อนไหมหรือจะถือไป ไม่จะถือไหม อยากถือไหมหรือหรือวางไว้ก่อน
วางไว้ก่อนค่ะ
เช็ดมือ เช็ดมือเช็ดมือ มันเหนียวมันมียาง
ที่จริงต้องเอาไปชุบน้ำไม่ใช่เหรอคะ
เดี๋ยวค่อยเช็ดแล้วเดินไปทางนี้กัน
เราวางมะเดื่อไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
นี่ มะเดื่อ
ต้นมะเดื่อใหญ่เลย
แล้วโชว์สิลูก อ่าฮะลูกใหญ่
ลูกนี้ใหญ่สุดนะคะ
งั้นมาโชว์ใกล้ๆ ใกล้ไป ไอ้ยี วางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บ มันนิ่มหมดแล้ว
นี่เหมือนแล้วดูน่ากินนะคะ
อืมมันฉ่ำมากเลย
ดูแบบส่วนของย่าว่าคือแบบฉ่ำมากเลยค่ะ
ฉ่ำเป็นมอยเจอร์เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปเราไปเดินสวนกันแล้วกลับมาแล้วก็กลับมาถ่ายรูป
เรากลับมาหยิบลูกมะเดื่อแล้วก็ดอกไม้ดอกดอกแคป่าค่ะ
ใช่ ไปดูไอ้นี่
ดอกแคป่าก็กินได้ด้วยนะคะ เอาไปต้มแล้วก็เอาไปกิน
อันนั้นแคนา ดูตรงนี้
บัวดิน
เดินข้าม
บัวบัว สีฟ้า ทำไมดอกบัวดินน้อยจังเลยเหรอคะ
ไหน
นี่ค่ะดอกบัวดินน้อยมากเลย
อืม
อันชันอันชันอันชัน
ไหนอันชัน
อัญชันจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติใช่ไหมคะ
อันนี้อัญชันธรรมชาติ อัญชันธรรมชาติจะเป็นดอกเล็ก
นี่เล็กมากเลย
อันนี้เป็นฟักข้าว
ซักข้าวค่ะหนูเพิ่งเคยเห็นนะคะ
ใช่ ฟักข้าว
ที่จริงตอนนี้เป็นดอกที่เขาปลูกดอกชบาใช่ไหมคะดอกยังไม่ขึ้นเลย
อืม ดอกยังไม่ขึ้นแต่ชบามันเป็นใบด่าง ชบาใบด่าง
สวยอ่ะชอบ
ข้ามทางนี้ มะม่วงหาวมะนาวโห่ใช่ไหม
เออ
มะม่วงหาวมะนาวโห่ถูกปะ
น่าจะน่าจะนะคะ
มาดู มาดูอะไรนะ พุทธรักษา
อันนี้
พุทธรักษาสีแดงกับสีชมพู
สีชมพูอยู่ไหนแล้วคะ
นี่ไงสีชมพูสี
อยู่อยู่ข้างหลังสุดเลยเหรอ
ใช่ แต่อันนี้ใบแดงด้วย อันนี้ก็ใบแดง ดอกแดงใบแดง
เจอบัวดินอีกแล้ว
ชอบไหม สีสวยไหม
ชอบค่ะหนูชอบที่นี่มากกว่าโรงเก่านะคะที่นี่สวยกว่า
มีองุ่นไหมโรงเก่า โรงเรือนเก่ามีองุ่นไหม
มันตายแล้วตายแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ไปดูก่อนว่ามีองุ่นไหมถ้ามันไม่มีแปลว่ามันตายแล้วมันถ้ามันไม่มี
ไป เรามาเก็บไอ้นี่ไป
คะ
เอาเอามะเดื่อ เก็บมะเดื่อ ดอกไม้ไม่ต้องเอาเฉพาะมะเดื่ออย่างเดียว หนูถือได้ไหม มันมียาเอามาปู่ถือให้ เดี๋ยวปู่ถือให้ หนูเอาดอกไม้ไป
อันนี้มันเป็นดอกแคป่าเอาไปกินได้ด้วยนะคะ
อ่าฮะ หนูถือไอ้นี่ ถืออันนึงให้ นี่นี่ ลูกเดียวกับดอกแคป่ามาด้วย
ดอกแคป่าอยู่ไหน
ดอกแคนา
ค่ะ
ไปเดินมาทางนี้ครับ
มาแล้วค่ะ
เดินทางนี้ เดินไป
โอ้ดอกบัว
มันยังไม่ เอ้ย อันนี้ อันนี้บานแล้ว สีแดงบาน
สีชมพูค่ะ
อ่ะ สีชมพูบาน สีม่วงเล็กบานยัง
ยังค่ะแล้วอีกอันนึงมันหายมันจมไปไหนอะคะ
อ่ะไป อัน รอแดด ไป เดินขึ้นไปดีๆ ระวังสะดุด มันรอแดดไง ถ้าแดดมาถึงจะบาน เดินขึ้นไปก่อนแล้ว เดินไป นี่หันมาโชว์ หันมาโชว์เออ เห็นดอก พยับเมฆพยับหมอกตรงนั้นสวยๆมะเดื่อได้มะเดื่อมันแตก
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวแตกด้วยค่ะ
เจ้าวัน มะเดื่อมันแตกก็เลยเก็บมา
อะไรคุณแนนนี่
มะเดื่อมันแตกเยอะมากเลยอะ
เอามันแตกกับนิ่มมันไม่เหมือนกันนะ
นิ่มด้วยนิ่มเลย
อ่าถ้านิ่มโอเคได้
นิ่มเลยอะแตกแล้วก็นิ่มเลย
ใช่อุ้ยเอาร่วงนิ่มกว่าเก่าเลยค่ะ
อุ้ย ใช่ไป เอาไปให้เอาไปให้ย่า
เดี๋ยว
แล้วบัตรขาอันนี้มันก็แตกเหมือนกันค่ะ
นี่ก็แตกอีก
ไปล้างมือ โอ้โหหอม ผลิต ผลิตอะไรนะ ล้างมือด้วยหนู ล้างดีๆ
ขนาดว่ารดน้ำเหลือสองนาทีแล้วนะ
ให้มันแตกเหรอ
ทำน้ำ
มันฉ่ำน้ำเหรอ
อืม
ไหน เอานี่ด้วย น้องกำลังล้างมืออยู่ น้อง
มีดด้ามเหมือนกันไม่ใช่
อ่ะล้างดีๆล้างดีๆ อ่ะล้าง กินเสร็จแล้วเหรอ กินเสร็จแล้วมานี่มาเดินมานี่เดินมานี่ เอาค่าขนม เก็บไว้ดี
อ่าขอบคุณค่ะยังสวย
โอ้โหได้เยอะเลย
ๆเยอะๆต้มหม้อใหญ่ก็
ไอ้สวนที่เป็นบนเนินนั่นเหรอ
เออเยอะเมื่อกี้ไปฟันมา
อืม กล้วยเครือหนึ่งกล้วยลูกใหญ่ๆ
ต้มไว้ต้มจิ้มพริกแล้วก็เตรียมเปิดฮะ ทานใส่ก้อนใหญ่ๆใส่ไว้แม่เดี๋ยวเอาหม้อเอาน้ำ เดี๋ยวจะทำอะไรจะอุ่นได้เลย
ต้มที่ไหนอ่ะ
นี่ต้มเตาถ่าน
ในเตาถ่าน
นี่ไงให้มันติดเตาถ่านนะ
อ๋อก็คือ ต้มเอาน้ำทิ้งก่อน
อ่าต้มมาน้ำทิ้งแล้วก็ เอาไว้แกงเปิดต้มน้ำยานางไว้จิ้มน้ำพริกกะปิเลย แกงหมดหมดเยอะ
ถ่านติดไหมเดี๋ยวเอาปลาส้มมาอุ่นให้หน่อยนะลูก
มาต้มอุ่นแล้วก็ยำหั่นหัวหอมอะไร
เออหั่นหอมแดงหั่นพริกใส่เอานี่อยู่นี่นะ
อาหารเช้าคือปลาส้มยำบ่ กับไข่เจียวสิ
อันนี้หนูเอาไว้ก่อน อันนี้หนูเอา
หน่อไม้งามงาม
งามอ่ะนี่ว่าไอ้พวก มันจะเอากินหน่อไม้มาความเสียดายก็ต้มเราต้มไปให้เด็กๆกินจิ้มน้ำพริกไง
เป็นพริกกะปิ
อืมแล้วก็ทำต้มไปเวลาแล้วก็ใส่ถุงเล็กๆไว้เวลานั้นเราก็ทยอยออกมาอุ่นกิน
มันขมไหมฮะ
ไม่ขม
ต้มน้ำเดียวสองน้ำ
พี่เป็นต้ม น้ำทิ้งน้ำหนึ่งน้ำสองก็เอาเลย มันไม่ขมมากหรอก
ต้มที่สองเขาต้มใส่ใบยะนางไว้ใช่ไหมต้มแช่ทิ้งไว้เลยใบยะนางเลยไหมที่ตลาดเขาทำไหม
ใช่ก็เอาเยอะเอาย่านางมาคั้นคั้น
เออ
ให้ข้น
เห็น ใช่ใช่เห็นตลาดอะไร ตลาดแถวบ้านพี่วันสายเจ็ดตลาดอะไรนะ
ๆต้มให้น้ำขลุกขลิกอ่ะ เออเวลาทำขลุกขลิก
ตลาดอะไรนะที่สายเจ็ดวัดไร่ขิงเหรอ
เออเราทำขลุกขลิกไว้แล้วเวลาเราจะแกงเราก็ทำได้
เออ ใช่แต่ ตลาดวัดไร่ขิงเขาต้ม
ใช่
ต้มร้อนๆเขาต้มแบบ
ย่านางเราเยอะ
มีหน่อไม้แล้วใบยะนางอยู่ลอยอยู่เนี่ยแล้วสีเขียวๆเลยนะ
ใช่ย่านางเราเยอะแยะ
เออ เขาขายถุงละร้อย
ไม่ได้กินทุเรียนหรอก
เขาขายถุงละร้อย
แกงทำที่บ้านไม่ขาดหรอกทำน้ำย่านางอยากแกงให้บางทีก็ถ้วยเดียว
อืมต้มต้มใส่ใบยะนางเก็บไว้ใน
เออเก็บไว้เราอยากทำกินอะไรก็ได้ ทำไม่เลย ตอนนี้หน่อไม้กรุงเทพไม่ค่อยมีแล้วนะเป็นบ้านเป็นบ้านนั่นหมดแล้ว
เลขที่ออกหกห้าสาม หกห้าสาม ห้าแปดเก้า
เป๊ปซี่ขวดโค้กเล็กอะไรล้างให้สะอาด ขวดโค้กเล็กขวดใหญ่ไว้มันใส่ขวดโค้ก
เจ็ดศูนย์แปดสาม
แน่นดูที่กินกันไว้ล้างล้างขวดใหญ่นะ ล้างสะอาด ก็มันจะแป๊บนึง
ขอบคุณสำหรับการติดตามชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ